สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์เดี๋ยวมาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับ ไปดูผลงานของน้องๆทีมยุวชนทีมชาติไทยนะฮะในการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนชายอายุต่ำกว่า 18 ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2024 ที่ประเทศบาห์เรนนะครับผมก็วันนี้เป็นเกมในนัดสำคัญสำหรับทีมไทยนะครับที่เราจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อคว้าตั๋วไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกในปี 2025 ในปีหน้านั่นเองนะซึ่งก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่อาจจะผมไม่รู้ว่าทีมเขาตั้งไว้หรือเปล่านะ <laughs> หรือผมตั้งคนเดียวก็ไม่รู้ในฐานะคนดูนะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผลงานของเรามันก็ถือว่าโหถือว่าต่ำกว่าที่คาดการไว้ค่อนข้างเยอะนะ ทีมไทยของเราก็แพ้ให้กับจีนคู่แข่งไป 0-3 เซต เมื่อวานนี้เราทำคลิปพูดคุยกันไปเนาะพูดถึงเกมที่เราเจอกับอิหร่านนะครับผมว่าเกมกับอิหร่านเนี่ยเราเล่นได้ดีในเซต2เซต3นะเซต3ก็อาจจะมาแบบอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับเซต2นะแต่สุดท้ายแล้วก็แพ้ไป 3-0 อยู่ดี แล้วพอมาในแมตช์นี้เนี่ยมันมีสถานการณ์เดียวของทีมที่เราจำเป็นที่จะต้องชนะให้ได้ด้วยสกอร์ 3-0 หรือ 3-1 เพราะคะแนนของเรามันมีแค่ 2 แต้มนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องชนะนะครับให้ได้แบบขาดที่สุดอะนะฮะแล้วก็คะแนนของเราจำเป็นที่จะต้องแบบเก็บให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะ มีลุ้นในการผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศแล้วก็ได้ตั๋วไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะฮะขณะที่จีนเนี่ยเขาเข้ารอบไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับ 1 หรืออันดับ 2 ของกลุ่มนะแต่ว่าจีนเนี่ยเขาได้เข้ารอบแน่นอนเพราะเขาชนะมา 2 เกมแล้วก็คะแนนของเขามันมีอยู่ 5 แต้มหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเขาชนะบาห์เรนเจ้าภาพมา 3-0 เซตนะครับและนี่เกมของเรามันก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่มันก็ควรที่จะทำได้ดีกว่านี้เนาะแต่กลายเป็นว่า วันนี้ผลงานของน้องๆทีมชาติไทยของเราก็เล่นได้เรียกว่าต่ำกว่าที่คาดไว้แล้วกันนะครับคือด้วยความที่แบบเกมในแต่ละนัดของเราผมว่าเราเล่นได้ดีนะน้องๆทำได้ดีในแต่ละแมตช์ตั้งแต่เกมในรอบแรกนัดที่แรกกับอิหร่านผมว่ามันก็ดีกว่านี้มาตรฐานของเราก็ทำได้ดีกว่านี้แต่กลายว่าพอมาในแมตช์นี้เนี่ยเรากลับเล่นได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเซตแรกเนี่ยผมนั่งดูอยู่แล้วแบบคือมันจบคู่ของไทยมาแป๊บหนึ่งเนาะทีมหญิงในการแข่งขันซีวีลีกมาแป๊บหนึ่งผมก็นั่งดูน้องๆแข่งต่อก็กลายเป็นว่าแบบคือด้วยความที่อารมณ์ของเราดูตอนซีวีลีกมันก็ไม่ได้สนุกอยู่แล้ว <laughs> พอมาดูฟอร์มของน้องๆมันดูแล้วแบบโอ้ย นะมันดูเหนื่อยอะนะครับดูเหนื่อยแทนนะเราเล่นไม่ได้เลยนะเราสู้ไม่ได้จริงๆนะกระบวนการเกมของเราเนี่ยนะเกมรับเกมเสิร์ฟนะฮะหรือแม้แต่เกมรุกของเราที่เราก็ทำได้ดีในหลายๆเกมแต่กลายว่าพอมาในแมตช์นี้ในเซตแรกคือแบบไม่ได้สักอย่างเลยนะครับเกมของเราคือเป็นรองคู่แข่งค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็สุดท้ายก็แพ้ไปในเซตแรกนะครับ25-10 ก็เลยคิดว่าอ่ะเซต2โอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นมาซึ่งเซต2เราก็ทำได้ดีนะช่วงต้นเกมแต่ว่าสักพักนึงก็แบบ ไม่ไหวแล้วนะฮะเริ่มที่จะแบบขาดลอยไปแล้วนะฮะจนสุดท้ายก็แพ้ไป 25-13 มาในเซต3นี่ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับเราแบบทำแต้มสู้กับเขาได้ดีค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ก็ยังเป็นรองคู่แข่ง เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ยังตามหลังอยู่เยอะนะเซต3เหมือนจีนเขาจะแบบผ่อนลงมาด้วยนะไม่ได้แบบว่าดุดันเหมือนในเซต1เซต2ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็เป็นทีมจีนนั่นแหละที่ชนะไป 3-0 นะครับ 25-20 ก็ ในเซตที่3นะซึ่งก็กลายเป็นชัยชนะของจีนในแมตช์นี้ไปทำให้จีนเนี่ยเขาชนะไป3เกมรวดเลยนะครับในรอบนี้เก็บมาได้8คะแนนนะครับเป็นแชมป์ของกลุ่ม E แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศรวมไปถึงได้ตั๋วไปเล่นศึกแชมป์โลกโดยของเราเนี่ยเล่นไป2เกมชนะ1แพ้ไป2นะชนะ1ก็คือชนะบาเรนในรอบแรกเข้ามานะฮะส่วนมาในรอบที่2เนี่ยเราแพ้อิหร่าน 3-0 แพ้จีน 3-0 มันก็เป็นฟอร์มมาเล่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสำหรับทีมไทยนะซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้วนะครับเพราะว่าแต้มของเรานี่มันน้อยกว่าอิหร่านนะของเรานี่มีแค่2แต้มนะอิหร่านนี่เขามีไป4คะแนนแล้วซึ่งอิหร่านเองเขายังไม่ได้ลงสนามแข่งขันนะเขาจะเจอกับทางด้านของบาเรนซึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับอิหร่านนะอิหร่านน่าจะผ่านได้ซึ่งอิหร่านเองขอแค่2เซตนะในเกมกับบาเรนก็จะการันตีผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับทีมไทยของเรานี่ก็คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่ว่าผลการแข่งขันคู่สุดท้ายจะเป็นยังไงแล้วเราไปตกรอบไปแล้วเพราะว่าแต้มของเรามันมีไม่พอเนาะก็เลยทำให้ทีมไทยของเราเนี่ยไม่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศไม่ได้ตั๋วไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับซึ่งก็ถือว่าโอเคไหมนะฮะโดยรวมนะฮะถ้าพูดถึงศักยภาพโดยรวมของทีมไทยผมว่าเราเข้ามาเล่นในรอบที่2เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดเรายังพอใจกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยคือแค่เข้ามาเล่นในรอบ2รอบจัดอันดับอะไรเงี้ยมันก็ถือว่ามันก็ไม่ไปไหนอ่ะเพราะว่ามาตรฐานของเรามันก็อยู่แค่ประมาณนี้ถ้าเราไม่คาดหวังเราไม่มองเป้าหมายที่มันจะใหญ่ขึ้นมากไปกว่านี้นะฮะมันก็ไม่ได้อ่ะจริงๆมันก็ควรจะต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นแล้วก็ที่สำคัญในปีนี้ผลงานของทีมชายของเราอ่ะนะฮะก็ถือว่าไม่ดีสักรายการเลยนะทั้งการแข่งขัน AVC Challenge ครับของทีมชายชุดใหญ่นะครับในที่ไปเล่นที่บาเรนเหมือนกันก็ตกรอบแรกนะครับผมอันดับ9ถือว่าดีใจไหมผมไม่ดีใจเลยนะฮะอันดับ9ใน AVC Challenge ไม่ได้น่าดีใจเลยนะฮะมาที่ชุด U20 นะครับโอเคเราได้อันดับ9เหมือนกันนะฮะแต่ว่าในรอบแรกเนี่ยโอ้โหแพ้คาซัคแพ้เวียดนามนะมันก็ยิ่งแบบแย่เข้าไปอีกแล้วก็พอมาในชุดนี้เข้ารอบ2ได้ก็จริงแต่ว่ามันก็ยังไปได้ไม่ถึงเป้าหมายของเราสักเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายสำหรับผลงานของทีมชาติไทยในปีนี้ในประเภททีมชายนะรวมไปถึงในประเภททีมหญิงด้วยถ้าพูดถึงในทีมชาติชุดใหญ่ไปเล่น VNL ก็ถือว่าดีไหมปีนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดีนะแต่เราได้เล่นรอบ final เพราะว่าเราเป็นเจ้าภาพนะครับหรือแม้แต่การแข่งขัน U20 ก็ได้อันดับ4กลับมานะฮะ U18 ก็ได้อันดับ4ก็ถือว่ามันเป็นปีที่โดยรวมภาพรวมของวอลเลย์บอลไทยมันก็แบบไม่ได้ดีมากขนาดนั้นมันไม่มีแบบชุดไหนที่แบบได้ดูแล้วแบบเฮ้ยมันอิ่มเอมใจเว้ยนะฮะอย่างปี 2021 ที่เราไปเล่นชิงแชมป์โลกของทีมชายนะ U19 อันนั้นยังรู้สึกว่าแบบถึงแม้เราจะไม่ได้เข้ารอบ8ทีมนะแต่เราอะผลงานดีแต่ละแมตช์แต่ละเกมอะน้องๆเล่นได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับจบอันดับที่10กว่าๆแต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นแมตช์ที่ประทับใจหรือว่าน้องๆชุด U19 ที่ไปเล่นชิงแชมป์โลกปีที่แล้วเงี้ยที่เราเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายแล้วสุดท้ายเราจบอันดับ6มันก็ยังเป็นแบบเป็นแมตช์ที่แบบทำให้เรากระชุ่มกระชวยใจนิดนึงแต่การว่าปีนี้รู้สึกว่าทัวร์นาเมนต์ของน้องๆหรือว่าของทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติชุดใหญ่ของเรามันไม่ได้แบบน่าประทับใจขนาดนั้นนะฮะในปีนี้ก็ถือว่าโดยรวมน่าเสียดายนะตอนนี้ถึงแม้เราจะมีอีกหนึ่งชุดที่จะเล่นก็คือ ชุด U17 เนาะที่จะไปเล่นชิงแชมป์โลกแต่ผมดูแล้วก็ไม่น่าจะต่างกันมากนะครับเพราะน้อง U17 นี่ยิ่งประสบการณ์ยังน้อยแล้วไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกด้วยคู่แข่งมันก็จะหนักมากยิ่งขึ้นก็เอาเป็นว่าเราเองก็ต้องกลับมาพัฒนาตัวเองกันต่อไปนะครับผมถึงแม้ว่าชุดนี้รายการ U18 เนี่ยชิงแชมป์เอเชียมันยังไม่จบนะแต่ผมเชื่อว่างานเนี่ยจะไปลุ้นถึงอันดับ5ไหมมันก็อาจจะยากเหมือนกันนะครับผมคือถ้าได้อันดับ5เนี่ยผมว่ามาตรฐานโอเคนะแต่ผมดูทรงแล้วไม่น่าถึงหรอกว่าคู่แข่งรอบหน้าที่เราต้องเจอเนี่ยนะไม่ไต้หวันก็เกาหลีผมว่าเราเป็นรองนี่แหละนะครับก็น่าจะยากที่เราจะสามารถฝ่าด่านเข้าไปถึงในรอบชิงอันดับ5นะฮะแล้วก็ต้องวนกลับมาเจออีกสักทีมหนึ่งอ่ะไม่เกาหลีก็ไต้หวันผมเชื่ออย่างนั้นนะไม่เชื่ออย่างนั้นว่าไม่เกาหลีก็ไต้หวันยังไงเราต้องเจอในเกมรอบต่อไปนะครับผมเพราะฉะนั้นก็กลับมาปรับปรุงพัฒนาแก้ไขกันต่อนะครับสำหรับทีมชาติไทยในแต่ละรายการในปีต่อๆไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับก็แม้มันจะไม่ดีแต่เราก็เชียร์กันต่อนะครับเราก็เชียร์ไม่มีแบบว่าเฮ้ยไม่ดีไม่เชียร์นะให้กำลังใจกันนะครับสำหรับโปรแกรมในนัดต่อไปของทีมชาติไทยนะครับจะเป็นเกมในรอบจัดอันดับ 5-8 นะครับซึ่งก็จะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 3 สิงหาคมนะครับก็มีโอกาสที่เราจะได้เจอกับไต้หวันหรือเกาหลีนะครับซึ่งก็เป็น 2 ทีมที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเกาหลีกับไต้หวันเองเขาก็ไปอยู่ในสายกับปากีสถานแล้วก็ทางญี่ปุ่นเนาะแล้วเขาก็แพ้ให้กับทั้ง2ทีมนั้นมาก็เลยหล่นมาเล่นในรอบจัดอันดับ 5-8 เดี๋ยวเขาจะไปชิงอันดับ 3 กันก่อนนะฮะคู่นี้ระหว่างเกาหลีกับไต้หวันใครแพ้จะมาเจอกับทีมไทยมีโอกาสจะเจอกับทีมไทยเพราะเชื่อว่าอิหร่านน่าจะชนะบาเรนได้นะครับถ้าอิหร่านชนะบาเรนเราจะเป็นอันดับ 3 ของกลุ่ม E แล้วจะไปเจออันดับ 4 ของกลุ่ม F นะครับซึ่งก็คือ 2 ทีมนี่แหละนะครับระหว่างเกาหลีกับไต้หวันนะครับแต่ผมว่าเจอใครก็หนักทั้งนั้นนะครับเรามีโอกาสที่เผลอๆไปชิงอันดับ7นะครับหรือต่อให้เราชนะเกาหลีหรือไต้หวันไปได้ในรอบหน้าเราก็ต้องเจอ2ทีมนี้แหละในรอบชิงอันดับ5อยู่ดีนะครับก็ถือว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันงานที่ค่อนข้างหนักสำหรับทีมไทยใน2เกมตรงนี้แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับหวังว่าน้องๆจะทำงานให้อย่างเต็มที่ก็หวังว่าอันดับเนี่ยมันน่าจะดีมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ 5-6 เนี่ยผมว่าน่าประทับใจเนาะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ตั๋วไปเล่นในศึกชิงแชมป์โลกก็ตามทีแต่ว่าถ้าได้อันดับ5หรืออันดับ6กลับมาก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานที่พัฒนาได้ดีมากขึ้นนะเพราะอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเรามาเล่นในชุด U18 แล้วได้อันดับที่7นะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะก็ถือว่าเป็นอันดับรองบ๊วยนะฮะตอนนั้นมีทั้งหมด8ทีมนั่นเองนะฮะแล้วก็กลายเป็นเรามาชนะแค่คูเวตนะในรอบแรกแล้วก็รอบชิงอันดับที่7เราชนะแค่2เกมแล้วเราก็แพ้โอ้โหแพ้ยับเลยเหมือนกันนะฮะรอบที่แล้วถือว่าต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนากันต่อไปนะครับสำหรับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยทั้งชายและก็หญิงในปีหน้านะครับปี 2025 ปีนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงท้ายๆของฤดูกาลทีมชาติแล้วก็หวังว่ามันจะ เป็นข้อคิดแง่คิดที่ดีให้กับทางสมาคมเนาะให้ไปปรับปรุงแก้ไขผลงานของน้องๆให้มันดีมากขึ้นนะฮะในปีต่อๆไปนะครับผมโอเคประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ